มาหาเอออกหมดแล้วเนี่ยเอออกหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม่ปิดประตูอ่ะ เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้หนูเปิดเทอมวันแรกนะคะ
นะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ เปิดเทอมวันแรกนะคะ เป็นไงคะวันนี้ตื่นสายไหม
ไม่สาย
ไม่สายเหรอ
ตื่นเลย
ตื่นเร็วด้วยเหรอ
แต่พี่ไปตื่นช้าหนูตุจริงๆหนูตื่นแบบเร็วมากเลยแต่ พี่เมย์อะ ตื่นไม่เร็วก็เลยทำให้หนูอะ ไปโรงเรียน
สายไปด้วย เหรอ สวัสดีค่ะออมเล็ตวันนี้ไปโรงเรียนแต่เช้าเป็นไรคะ รองเท้าครับ นี่ปัญหามันเป็นไง ผิดข้างหรือเปล่าออมเล็ตจริงปะเนี่ยรองเท้ามันแน่นจริงปะ
เป็นแบบนี้ เนี่ย
มันขยับไม่ได้เหรอ
มาจับดิ จับตรงไป
มันแน่นเหรอ ผิดคู่หรือเปล่า ออมเล็ตไหนเอา
ติดชื่อไว้
ไม่อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่รองเท้าอ่ะ
ใหม่
ออมเล็ตบอกว่ารองเท้าแน่นนะคะ ต้องใส่ทับไป ถ้ามันแน่นออมเล็ตก็ทับส้นไป เอารองเท้าแตะไปไหม มันต้องใส่รองเท้าแตะปะออมเล็ต
ต้องใส่
ต้องใส่ไหม เอาไปไหม ยังไม่ได้ขัดเลยอะแล้ววันนี้เอาไปแล้วเอากลับมาด้วยได้ไหม
เอาค่อยเอาพรุ่งนี้ได้
แล้ววันนี้จะทำไงอะ
วันนี้ก็ใส่รองเท้านักเรียนไปโรงอาหารไป ห้องน้ำ
เหรอ ว่าไง
มาหาเอออกหมดแล้วเนี่ยเอออกหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม่ปิดประตูอ่ะ
อ้าวโอเค นั้นให้เฌอเบ็ทอยู่ข้างในเดี๋ยวแม่อุ๊คุยกับออมเล็ตแป๊บหนึ่งอ้าว เอาเท้ามากั้น แล้วทำไงออมเล็ตแน่นแล้วทำไงอ่ะ
แน่นมากเลยหมอมาลองจับตรงนี้ดิ
ไหน
ตรงปลายอ่ะ
ไหน
เป็นรองเท้าลูกเลย
ออมเล็ตทับส้นได้ไหมอ่ะ
คืออะไรอ่ะทับส้น
ฮะ
ทับส้นคือ
ก็ทับส้น อุ้ยกิ้งกือแต่เช้าเลยออมเล็ตลองทับน้องนะ ออมเล็ตจับมันทำไมลูก ปัญหาออมเล็ตนะคะ วันนี้ก็คือรองเท้าแน่นนะคะ แม่อุ๊ก็ลืม ปิดเทอมไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ทุกคน ช่วยกิ้งกือแต่เช้าต้องไปล้างมือด้วยค่ะ ไปล้างมือมา ไป
เก่งอ่ะ
จับเก่งไหมเฌอเบ็ทกล้าจับไหมคะ
หนู
ทำไมไม่กล้า วันนี้เอาตังค์ไปโรงเรียนเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
แล้วพี่ออมเล็ตเอาไปเท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้
พี่ออมเล็ตได้
40
40แล้วทำไมเฌอเบ็ทได้30เลยอ่ะ
ถ้าหนูอ่ะ ได้20ถ้าหนูอ่ะอยู่ โอ2ใช่ไหมหนูจะได้30แต่จริงๆหนูได้20แต่
อ๋อ เหรอ
บ้าได้30
พ่อเอ็มให้ 30
แต่ตอน 40ใช่ไหม
เหรอ
แต่พี่เมย์อะ40
ออมเล็ต
เมย์อะ4อยู่ป.4 ดู
อ๋อเหรอ
เมย์อะก็เลยได้40
อ๋อ
แต่ตอนพี่อยู่ป.1พี่ได้แค่20
จริงเหรอ ว้า
แต่
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
โอหนึ่งอะ
เถียงกันตอนเช้านะคะ เดี๋ยวให้ออมเล็ตนะคะ ถ่ายบรรยากาศการ ไปโรงเรียนตอนเช้านะ แล้วรองเท้าแน่นทำไงดีอ่ะ
ทับส้นคือยังไงอะ
ก็เอาส้นมาทับไง เอาออมเล็ตเอากิบ ออก อ่ะ เอาออกสิลูก ไอ้ตรงที่มันคาดอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละน่าจะ
ไม่ทับเนี้ย
โหทับ
ทับอันเนี้ยทับลงไปใช่
ลงไป
แก้ปัญหาไปก่อน แล้วตอนเย็นค่อยไปซื้อรองเท้า
ไม่ต้องซื้อ
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่
อ้าวแล้วเธอบอกว่าเธอเจ็บ
เจ็บใช่ได้อยู่
เอาดีๆออมเล็ต
ได้อยู
ดูหน้าออ่มเล็ตนะ ดูรีเทนเนอร์หายนะ อ้าปากเด้ นี่ทุกคนรีเทนเนอร์หายนะคะ ทำยังไงดี แล้วหน้าออมเล็ตก็ไปขัดขัดถูๆมันจนมันเป็นกระด่างกระดำแล้วนะ ต้องดูแลรักษาอย่าเอามือไปจับมัน เดี๋ยวให้ออมเล็ตถ่ายนะคะ บรรยากาศนะคะ การไปโรงเรียนวันนี้แต่เช้านะคะ ทำดีๆออมเล็ตอย่าไปลูบ อย่าไปเช็ด อย่าไปตา
ล้างมือไปแล้ว
ก็ไม่หายหรอกออมเล็ต ขึ้นไปเร็ว
บอกขึ้นไปด้วย
รู้แล้ว นี่ออมเล็ตขึ้นแล้วนะ พร้อมยังคะทุกคน Are you ready? Ready ไป
ไป จะเจอกัน
กันที่โรงเรียนนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมเจอเพื่อนๆหรือยัง เฌอเบ็ท
ไม่ได้เจอเพื่อนต้นหนัก
คิดถึงเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรบ้าง อ้าว ทำไมพี่ออมเล็ตจำชื่อ น้องเพื่อนน้องได้หมดเลย นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ แล้วก็อิงแล้วก็
เฌอเบ็ทถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่
ออกมาเรียน
ยังไม่มีคนมาเลยนะ เพราะว่าเราค่อนข้างมาเช้าเหมือนกันเนาะออมเล็ตเนาะ
เรื่องจาก
ฝนตกด้วยนะคะเช้านี้
ลูก
แล้วเหรอ ออมเล็ตวันนี้เปิดเทอมวันแรกตั้งใจเรียนให้แม่อูหน่อยนะ เข้าใจไหม โอเคนะคะ
ซัมเมอร์
รถติดมากเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เฌอเบ็ทปิดคลิปให้แม่อูหน่อยค่ะ
ก็ได้ก็เชฟก็ชอบไข่ให้ชมกับฟันนี่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มองด้วยสิ มองด้วยค่ะ น่ารัก หน่อยค่ะ ไป มารีบเปิดแต่ลูกเชอ เอ้า ทำไมไม่เตรียมอ่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ออมเล็ตก็ไปละ มีมิตรมาช่วยรับด้วยนะคะ รถติดนะคะวันนี้ นี่ ติดยาวเลย